คุณพ่อของผมชอบฟังเพลงมากแล้วก็จะเลี้ยงผมด้วยการเปิดเพลงให้ฟังแบบเช้าบ่ายเย็นอะไรเงี้ยครับก็คือผมเป็นมนุษย์ introvert มากๆผมไม่ค่อยสุงสิงกับการแบบ ออกเวทีอย่างเงี้ยคือแบบ no way เลยอะไรเงี้ยฮะเคยแข่งรายการ The Rapper 2 มาก่อนสมัยก่อนก็คือผมอาจจะสัมภาษณ์อย่างเงี้ยยากมากเลยผมจะแบบ <laughs> เราจะพูดไม่รู้เรื่องเลยคือผมอาจจะเห็นคอมเมนต์ของเพลงเผื่อวันไหนเยอะมากว่าไม่กล้าส่งเพลงนี้ไปหาคนเก่าไม่กล้าแบบทักไปหาแฟนเก่าว่าแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยหาแนวเพลงที่แบบ ทุกคนชอบเราชอบด้วยอะไรเงี้ยฮะซึ่งตอนเนี้ยก็คิดว่าหาเจอแล้วว่านี่แหละคือ guncharlie ถ้าคิดถึง เธอฉันยังทักไปหาได้หรือเปล่า
ถ้าฉันจะทักไปถามถึงเรื่องราวจากวันที่เราแยกทางกันไป
สวัสดีครับ Today Play ผม guncharlie จาก Kicks Records ครับ5 keyword ก่อนมาเป็น guncharlie นะครับผมเริ่มจาก 1 introvert ก็คือผมเป็นมนุษย์ introvert มากๆผมไม่ค่อยสุงสิงกับการแบบ ออกเวทีอย่างเงี้ยคือแบบ no way เลยอะไรเงี้ยฮะ keyword ที่2 nerd ผมเป็นคนเนิร์ดมากๆถ้าเรื่องที่ผมสนใจนี่ผมจะแบบ หมกกับมันได้แบบทั้งวี่ทั้งวันเลยฮะ keyword ที่ 3 มือกลองก็คือก่อนผมจะมาร้องเพลงแต่งเพลงผมเป็นมือกลองมาก่อนนะครับเล่นอยู่แบบที่โรงเรียนก็ไปแข่งตามแบบศิลปหัตถกรรมต่างๆครับ keyword ที่4 แรปเปอร์ผมก็เคยแข่งรายการ The Rapper 2 มาก่อนครับผมก่อนที่จะมาเป็นศิลปินเพลงตอนนี้ฮะแล้วก็ keyword ที่ 5 ดูอนิเมะผมชอบดูอนิเมะมากแล้วก็ชอบอ่านมังงะมากถ้าบอกว่าใครไม่รู้ว่าอยากจะเข้ามาคุยกับผมแต่ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรก็มาชวนคุยเรื่องนี้ครับผม จุดเริ่มต้นก็ความจริง ที่บ้านผมเป็นคนชอบฟังเพลงมากคุณพ่อของผมชอบฟังเพลงมากแล้วก็จะเลี้ยงผมด้วยการเปิดเพลงให้ฟังแบบเช้าบ่ายเย็นอะไรเงี้ยครับดังนั้นผมเติบโตมากับเสียงเพลงตลอดเวลาทำให้เราเริ่มมาจากว่าเราก็อยากเล่นดนตรีบ้างแล้วก็เริ่มหัดกลองเริ่มหัดกีตาร์เริ่มหัดเบสเริ่มหัดเปียโนไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับจนได้เริ่มมาหัดเขียนเพลงตอนต้องไปแข่งรายการ The Rapper 2นะครับก็มันเป็นประตูที่ว่าทำให้เหมือนกับหลายๆคนมารู้จักผมเช่นค่ายที่ผมอยู่ตอนนี้พี่แทนลิปตาก็รู้จักผมจากรายการ The Rapper ฮะก็ทำให้หลังจาก The Rapper ผมก็ไปเล่นงานแสดงมาสักพักหนึ่งสักแบบปี2ปีนะครับจนกลับมาเจอพี่แทนอีกครั้งที่เคยมาถามผมตั้งแต่ตอน The Rapper ว่าสนใจอยู่ค่ายไหมผมก็ทักพี่แทนกลับไปว่าโอเคตอนเนี้ยอยากเริ่มทำเพลงแล้วก็เลยได้มาอยู่จนถึงตอนนี้ฮะ
เธอรู้ไหมศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ถ้าเธอไม่ได้มีใจอยู่ทำเท่าไรเธอคงไม่รู้สึกเหมือนกันเธอรู้ไหม
ความจริงก็เหมือนกับตั้งแต่เพลงแรกก็คือเราหาตัวเองมาตลอดครับผมถ้าอย่างที่บอกว่าเพลงศูนย์กับเพลงใหม่ในเพลงถ้าคิดถึงเธอขึ้นมาสไตล์มันแบบต่างกันมากๆเลยฮะอย่างเพลงแรกก็เป็น T-pop จ๋าๆเลยเพลงนี้ก็เป็นแบบร็อกอินดี้มากๆเลยดังนั้นตลอดเวลาที่เราปล่อยเพลงแล้วก็โอเคเราทำสิ่งที่ชอบแหละแต่ว่าเราก็หาตัวเองที่มันหาแนวเพลงที่แบบ ทุกคนชอบเราชอบด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนเนี้ยก็คิดว่าหาเจอแล้วว่านี่แหละคือ guncharlie ประมาณนี้ ก็ความจริงก็เปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยครับตั้งแต่ หนึ่งก็คือแนวเพลงที่ทำมาเปลี่ยนแปลงแล้วก็รู้สึกว่าก็โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ยครับสมัยก่อนก็คือผมอาจจะสัมภาษณ์อย่างเงี้ยยากมากเลยผมจะแบบ <laughs> เราจะพูดไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ก็เริ่มพูดรู้เรื่องบ้างแต่ยังแบบไม่ได้รู้เรื่องมากเลยครับแต่ก็รู้สึกว่าเติบโตขึ้นแล้วก็เริ่มเห็นตัวเองในแบบที่ว่าชัดเจนมากขึ้นนะครับก็เริ่มมีคอนเสิร์ตของตัวเองบ้างเริ่มแบบเพลงเริ่มมีคนรู้จักเยอะขึ้นนะครับก็รู้สึกว่าดีใจและก็ภูมิใจ
เหลือที่หนึ่งให้เธอคิดถึงเธอฉันยังจะไปหาได้หรือ
จริงเพลงนี้เรียกได้ว่าเป็นภาคต่อจากเพลงที่แล้วครับเป็นภาคต่อของเผื่อวันไหนเธอจะกลับมาครับผมเพลงนี้ก็จะเล่าเกี่ยวกับ คือผมอาจจะเห็นคอมเมนต์ของเพลงเผื่อวันไหนเยอะมากว่าไม่กล้าส่งเพลงนี้ไปหาคนเก่าไม่กล้าแบบทักไปหาแฟนเก่าว่าแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยหยิบประเด็นเนี่ยมาเขียนในเพลงนี้ว่า สุดท้ายแล้วถ้าคนที่ เลิกกันไปหรือว่าต้องห่างหากันไปเนี่ยยังมีสิทธิ์บอกคิดถึงกันอยู่ไหมนะครับถ้าเราคิดถึงเขาเนี่ยเราต้องเก็บมากับตัวเองไหมหรือว่าเราบอกเขาได้อะไรเงี้ยฮะก็เลยเป็นแบบประเด็นสำคัญในเพลงนี้ที่อยากเล่าความยากท้าทายรู้สึกว่าพอมันต้องแต่งเพลงจากเพลงที่มัน ค่อนข้างที่จะ success ประมาณหนึ่งในเพลงเผื่อวันไหนอะไรครับก็รู้สึกว่ามีความกดดันตัวเองนิดหนึ่งแต่ว่าก็ โดยรวมรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำงานง่ายครับผมเพราะว่าพอได้คอนเซปต์นี้มาแล้วก็ work ต่อกับ MV ได้ที่ว่า MV ก็พอคิดว่าเพลงเป็นภาคต่อ MV ก็เลยเป็นภาคต่อด้วยเลยครับเป็นภาคต่อของเพลงเผื่อวันไหนเธอจะกลับมา ก็เป็นเพลงที่ทำงานสนุกดีครับ
ถ้าคิดถึง เธอฉันยังจะไปหา ได้หรือเปล่าถ้าฉันจะทักไปถามถึงเรื่องราวจากวันที่เราแยกทางกันไป
ความจริงมันจะมีเพลงหนึ่งของผมที่ว่าไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่เป็นเพลงที่ยอดวิวน้อยที่สุดของผม แต่ว่าเมื่อต้นปีเพิ่งได้เข้าชิงรางวัล Song of the Year ไปของ TOTY Award ครับผมมันชื่อว่าคนที่คุณอาจรู้จักครับผมเรื่องเพลงนี้แบบอยากแนะนำให้ทุกคนฟังมันเกี่ยวกับว่าเมื่อเราเลิกกันแล้วอะบางครั้งคนที่เคยผูกพันมันกันทั้งชีวิตรู้จักกันแบบยันว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร แต่ว่าสุดท้ายเมื่อเราเลิกกันปุ๊บเรากลายเป็นคนแปลกหน้ากันทันทีอะไรเงี้ยฮะเป็นเพลงของคนแปลกหน้าที่รู้จักเรื่องราวของกันและกันแล้วกันนะ
เป็นคนที่คุณอาจเคยรู้จัก แต่คนเดียวกับไอ้คนที่คุณอาจเคยบอกรักมาก่อน อยาก
ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตาม guncharlie นะครับ ทั้งแบบว่าติดตามมาตั้งแต่ day one เลย หรือว่าเพิ่งมาติดตามกันก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบเพลงของผมนะครับผมก็สัญญาว่าจะทำเพลงดีๆให้ทุกคนได้ฟังเรื่อยๆครับก็ขอฝากเพลงใหม่นะครับซิงเกิลที่ 8 ถ้าคิดถึงเธอขึ้นมาครับถ้าคุณคิดถึงใครสักคนก็สามารถส่งเพลงนี้ไปให้เขาฟังได้นะครับผมช่องทางติดตามก็ผมเล่นIG แล้วก็ TikTok ครับชื่อว่า guncharlie มี e 3ตัว ครับ
ถ้าคิดถึงเธอ ฉันยังทักไปหาได้หรือเปล่า ถ้าฉันจะทักไปถามถึงเรื่องราวจากวันที่เรา แยกทางกันไป